ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยพาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันแล้วนะคะ และคันนี้ค่ะเป็นรถเล็กน่ารักน่ารักผ่อนเบาๆนะคะ เพียง 4,500 บาทตลอดสัญญาเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกจุดเลยนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi นะคะ Mirage GLX เครื่อง 1,200 cc Eco ค่ะ เป็นรถเกียร์ออโต้ รถปี 2017 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 30,000 โลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกจุดเลย คันนี้นะคะน้องก็เป็นรถโฉมปี 17 นะคะ กระจังหน้าปี 17 เลยนะคะ เครื่อง 1,200 สีดำฉ่ำๆค่ะ ได้ลงแม็กแล้วก็ยางใหม่ไว้ให้แล้วนะคะ เป็นยางขอบ 15 จ้า กระจกด้านข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ พร้อมไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกนะคะ มาดูกันที่มุมด้านหลังกัน รถ 5 ประตูนะคะ เขาก็จะได้พื้นที่นะคะ ห้องสัมภาระนะคะ ที่กว้างกำลังดีนะคะ กว้างยังไงเดี๋ยวให้ดูกันนะคะ นี่ไปดูกันที่ภายในเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะปลดล็อกก่อนนะ นี่ค่ะ ปลดล็อกตรงนี้นะคะ นี่นะคะ รถจิ๋วนะ แต่ภายในจะบอกว่าพับเบาะได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้นะคะ ปรับใช้งานได้ รุ่นนี้เหมาะมากเลยนะสำหรับการเดินทางใกล้ๆไปทำงานไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไปนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะ แล้วก็ยังแบบเป็นรถเล็กๆนะ มุดได้เก่งจอดตรงไหนก็ได้สะดวกสบายสุดๆนะคะ ถ้าประจำวันนะคะ ในชีวิตประจำวันเดินทางกันนะวันละคน2คนนะคะนี่เลยนะคะ สะดวกมากและประหยัดด้วยนะคะ เพียงงวดละ 4,500 บาท สูงสุด 7 ปี 84 งวดทุกคนนะคะ มาดูกันหน่อยนะคะสำหรับคนที่สงสัยว่ารถเคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาไหม ให้ดูกันนะคะน็อตเดิมๆแบบนี้ เม็ดอาร์ตก็เดิม ตะเข็บเดิมๆแบบนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาแน่นอน มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆดูได้ เบาะนะคะได้เบาะพรมสลับผ้าแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นผ้านะคะ ตัดเย็บลายทรงสปอร์ตนะคะ นั่งได้สบายนะคะ นี่สำหรับคันนี้ตัว GLX นะคะ กระจกสามารถเลื่อนไฟฟ้าได้นะคะ ไม่ใช่มือหมุนนะคะ ออปชันเขาเยอะเลยอำนวยความสะดวกได้เยอะเลยนะคะ ที่ที่นั่งคนขับนะคะ ก็ได้พวงมาลัยนะคะที่เป็น multifunction นะคะ ได้เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันให้ดูภายในนะคะ อารมณ์โปร่งประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราซูมเอากันหน่อยนะ โอเคนะคะ มาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะก็จะได้ขับเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยเพื่อนค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เหยียบเบรกนะคะ เปิดกุญแจได้เลยนะคะเดี๋ยวรอไฟแป๊บนึงนะ โอเคนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2017 เพื่อนๆดูสิคะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 30,000 3,679 โลเท่านั้นนะคะ แล้วก็พวงมาลัยได้ multifunction เชื่อมต่อโทรศัพท์รับสายวางสายปรับโหมดต่างๆ ได้เลยเห็นไหมคะ ฟังวิทยุ FM AM Bluetooth นะคะ ได้หมดเลย ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้แล้วนะคะคันนี้มี book service ติดรถมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้งานง่ายๆเลยนะ มาเดี๋ยวมาดูกันตรง home นะคะ นี่นะคะ จะมีหน้าจอ touch screen แบบนี้ให้ได้ใช้งานกันแบบสบายๆ ได้ขับเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ถือว่าดีนะคะ ถือว่าดีเลยนะ ใครที่ตามหารถเล็กๆนะคะ ผ่อนเบาๆอยู่คันนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ Mirage GLX เครื่อง1,200ปี 17 ไมล์น้อยวิ่งไป 30,000 โลคันนี้ค่ะ ราคาพิเศษเพียง 259,000 บาท ผ่อนเพียง 4,500 ตลอดสัญญาสูงสุด 7 ปี 84 งวด อยากได้คันนี้พิมพ์สนใจด้านล่างหรือโทรทักแชทติดต่อเราได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ